สวัสดีจ้ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูจะมาสอน reading ที่อยู่หน้า เก้า ในหนังสืออังกฤษสื่อสารของเรานะลูกนะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่า มันเป็น reading แค่ง่ายๆ เป็นแค่ paragraph อะนะลูกนะ แต่ว่าครูจะตัดตอนออกไปก่อนนะครูจะตัดตอนออกมาตรงนี้ อ่ะ เด็กๆดูนะ เขาบอกว่าอะไร บอกว่า there are เห็นไหม there be แปลว่ามีใช่ไหมมี twelve there are twelve and a half acres อ่า อันนี้เป็นหน่วยวัดเนาะ of land for each man, woman and child in the world today เวลาแปลง่ายมาก ลูกแปลไปเลย there are แปลว่าอะไร มี มีอะไรลูก มี สิบสอง และครึ่งหนึ่งก็คือ สิบสองจุดห้า acre ของที่ดิน อ่ะ พอแปลจากภาษาไทยเป็นภาษามนุษย์ก็กลายเป็นอะไรลูก มีที่ดินประมาณ สิบสองจุดห้า acre for each man สำหรับผู้ชาย woman ผู้หญิง and a child in the world today และเด็กในโลกของเราคือหมายความว่า หมายความว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายหรือเป็นเด็กอะนะลูกนะ ก็จะถูกแบ่งหรือถูกเจียดที่ให้นะมีที่สำหรับตัวเองเนี่ยคำนวณโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณคนละ สิบสองจุดห้า เอเคอร์ในปัจจุบันนี้นะ However อย่างไรก็ตาม only three and a half acres of this land can be cultivated. Keyword อยู่ที่ไหนลูก อยู่ที่ cultivated cultivate แปลว่าเพาะปลูก เพาะปลูกนะเพาะปลูกเป็น verb ใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าอย่างไรก็ตาม only three and a half เพียงแค่ สาม และครึ่งหนึ่งก็คือ สามจุดห้า สามจุดห้า จากอันไหน จากอีนี่ไงลูก จากอี สิบสองจุดห้า นะ จาก สิบสองจุดห้า สามารถ cultivate ได้ มีเพียงแค่ ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยด้วยซ้ำเนาะลูกเนาะ มีเพียงแค่สิบจาก สิบสองจุดห้า เนี่ย มีเพียงแค่ สามจุดห้า สามารถทำการเพาะปลูกได้ อ่ะ ต่อไป If อ่ะขึ้นต้นด้วย if the population of the world reaches six billion by the year two thousand เขาบอกว่าถ้าหากว่าจำนวนประชากรของโลกเราเนี่ยนะ มันนะสูงขึ้นไปถึง หกพัน ล้านคนในปี สองพัน ผ่านมาแล้วเนาะ There will be only one and a half acres for each person ก็จะเหลือที่ให้สำหรับทุกคนนะเฉลี่ยแล้วเพียงแค่คนละ หนึ่งจุดห้า เอเคอร์เท่านั้นเอง อ่า Man ตรงนี้แล้วลูก just increases his production of food แต่มนุษย์เราเนี่ยก็จำเป็นต้องทำไม ต้อง increase ต้องเพิ่ม เพิ่มอะไรลูก การผลิตอาหารขึ้นมา เพราะคนมันเยอะเราก็ต้องผลิตอาหารเพื่อให้เพียงพอต่อคนที่มันเพิ่มขึ้นถูกไหมอ่ะ One scientist มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง has said ได้กล่าวเอาไว้ กล่าวไว้ กล่าวไว้อะไร กล่าวไว้ that ว่า the world could support ten billion people if better agricultural methods were used everywhere. เขาบอกว่าโลกของเราเนี่ยจะมีอาหารกินเพียงพอนะอ่า the world could support จะสามารถ support คน สิบ พันล้านคนก็คือหมื่นล้านคนเนี่ยนะหมื่นล้านคน ถ้าหากว่ามีการติดตั้ง มีการใช้ better agricultural methods ใช้กระบวนการทำการเกษตรที่ดีทั่วโลกเลย คือหมายความว่าในทั่วโลกเนี่ยมันอาจจะมีมันอาจจะมี better agricultural methods ไม่ถึงนะนอกจากนั้นเนี่ยที่เหลือเนี่ยอาจจะเหลือแต่การการทำการเกษตรที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่นะต่อไป the supply of food การให้อาหารการจัดหาอาหารมาให้เนี่ย can also be increased by the control of plant diseases อ่าสามารถที่จะถูกทำให้เพิ่มขึ้นได้ by โดย the control การควบคุมควบคุมอะไร plant diseases การควบคุมโรคพืช and by the irrigation irrigation ตรงนี้แปลว่าไอ้นี่ลูก แปลว่าระบบประปานะ of desert lands นะการนำน้ำประปาเข้าไปใช้ในเขตทะเลทรายนะอ่ะประโยคสุดท้ายแล้ว by using these ways of and others โดยการใช้วิธีเหล่านี้หรือวิธีอื่นๆ man มนุษย์เรา อันนี้ไม่ใช่ผู้ชายละ มนุษย์เรา can feed himself and his fellow man สามารถจะเลี้ยงดูตัวเองได้และผู้อื่นที่อยู่รอบข้างตัวเองได้ด้วยนะอ่ะโอเค เพราะนั้นสรุปประโยคแรกเขาก็บอกว่า เออเนี่ยนะ ในโลกของเราเนี่ยนะมีที่ดินอยู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่พอเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเฉลี่ยจากประชากรโลกทั้งหมดเนี่ยนะก็มีที่ดินประมาณคนละนะสามารถเป็นเป็นเจ้าของที่ดินคนละ สิบสองจุดห้า เอเคอร์นะแต่ปรากฏว่าประโยคที่สองเขาบอกว่าไงจำได้ป่ะประโยคที่สองเขาบอกว่าอะไร ประโยคที่สองเขาบอกว่า แต่มีเพียงแค่ สามจุดห้า เอเคอร์เท่านั้นนะที่สามารถทำการเพาะปลูกได้ใช่ไหม If the population of the world อ่าประโยคที่สามเขาบอกว่าอะไร ถ้าหากว่าประชากรเพิ่มขึ้นไปถึงหก หกพัน ล้านคนในปี สองพัน เนี่ยนะ มนุษย์เราก็จะเหลือที่เพียงแค่เท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า เอเคอร์ต่อคนเท่านั้นเองนะ เพราะนั้นเนี่ยเขาพูดถึงอะไรลูกเขาพูดถึงเนื้อที่นะเนื้อที่ต่อคน แต่เขาเขาก็ระบุอีกว่าแต่มีเนื้อที่เพาะปลูกได้เพียงแค่เท่านั้นเท่านี้ เอ๊ะแล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไงใช่ไหมเราจะแก้ปัญหาอย่างไรดี อ๋อ ก็ใช้ better agricultural methods ใช่ไหมระบบการเพาะปลูกที่ดี แต่ต้องใช้มีเงื่อนไขว่าต้องใช้ทั่วโลก โอเค อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าเนาะ อ่ะคำถามที่หนึ่ง The passage emphasizes passage นี้เนี่ยมันได้ emphasize emphasize แปลว่าอะไรลูก แปลว่าเน้นย้ำหรือ focus ก็ได้นะ แปลว่าเน้นย้ำ เน้นย้ำอะไร เน้นย้ำว่า the growth of the world population เนี่ย การเจริญเติบโตของประชากรโลกเนี่ย มันทำไม หนึ่ง มัน makes food production a vital question มันทำให้การผลิตเนี่ยนะก่อให้เกิดคำถามที่น่าสนใจ งงป่ะเนี่ย โอ้อ่ะ เรามาแปลจากไทยเป็นมนุษย์กันดีกว่า ก็คือหมายความว่าอะไร การเจริญเติบโตของประชากรโลกเนี่ยนะอาจก่อให้เกิดปัญหาในการผลิตอาหารให้เพียงพอต่อคนในโลกทั้งหมด ต่อไปข้อ สอง must not be allowed by continue เออไม่ใช่อยากขอโทษขอโทษ must not be allowed to continue at the present rate หมายความว่าไงลูก จะต้องไม่ได้รับอนุญาตให้ดำเนินการต่อไป อะไรดำเนินการต่อไป การเจริญเติบโตของประชากร จะต้องงดคุมกำเนิดให้หมด ห้ามคนเกิดเพิ่มขึ้นมาอีกต่อไปแล้วนะ ต่อไปข้อสามบอก is no longer a cause for international concern no longer แปลว่าไม่อีกต่อไป ไม่อีกต่อไป ไม่ได้เป็นปัญหาอีกต่อไป ปัญหาอะไร ปัญหาระดับนานาชาติอีกต่อไป ข้อ สี่ has now made it necessary to cultivate all the desert lands in the world หมายความว่าไงลูก has now made has made นั่นเอง ได้ทำให้ necessary จำเป็นที่ต้อง cultivate เพาะปลูกในทะเลทรายที่มีทุกแห่งในโลกเขาบอกถ้าหากว่าประชากรเพิ่มขึ้นเราต้องมีการเพาะปลูกในทะเลทรายเขาไม่ได้บอกอย่างนั้น เขาบอกว่าอาจจะต้องมีการระบบการเพาะปลูกที่ดีถูกไหมและนะอาจจะทำให้อาหารเพิ่มขึ้นได้อาจจะนะอาจจะด้วยการอะไรลูกควบคุมโรคพืชด้วย แล้วก็นำระบบประปาเข้าไปใช้ในทะเลทรายบางส่วน แต่เขาไม่ได้บอกว่าทั้งหมดถูกไหมเพราะนั้นข้อนี้ไม่น่าได้นะต่อไปข้อ ห้า ลูก has jeopardized jeopardize ตรงนี้แปลว่าอะไรลูกแปลว่าทำให้เกิดอันตรายนะทำทำให้เกิดอันตราย has jeopardized the farmlands in the world ก็คือหมายความว่าอะไร ได้ ก่อให้เกิดการทำลายพื้นที่เพาะปลูกทั่วโลก ตอบอะไร ข้อหนึ่งเนาะนะข้อหนึ่งนะอ่ะต่อไปข้อที่สองลูก The writer suggests that by the end of the century ตรงนี้จริงๆ แล้วมันเป็นส่วนขยายใช่ไหมเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะ writer เนี่ยได้กล่าวว่านะในสิ้นสุดภายในสิ้นสุดศตวรรษนี้เนี่ย the amount จำนวนของ arable land land แปลว่าที่ดิน arable ว่าเพาะปลูกได้ ของจำนวนที่ดินที่สามารถเพาะปลูกได้ที่มีอยู่ มันจะเกิดอะไรขึ้น คือจำนวนที่ดินปริมาณที่ดินที่มันหลงเหลืออยู่ ที่พอจะเพาะปลูกได้เนี่ยมันทำไม เพราะหนึ่ง will be double จะถูกเพิ่มปริมาณขึ้นไอ้พอพอบอก will be double เราก็ไม่ต้องตอบได้แล้วเนาะเพราะว่าจากในในตัว reading ที่เราอ่านมาเนี่ยมันไม่ได้บอกเลยเนาะว่ามันจะ double ถ้า double แปลว่าทวีคูณเพิ่มขึ้น เราอ่านมามันมีแต่จะลดลงลดลงถูกไหมนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยถ้าหากว่าลูกฉลาดนิดนึงลูกก็เห็นคำว่า double ลูกก็ละทิ้งไปเลยไม่ต้องไปตอบมันนะอ่าทีนี้เราต้องแปลลูกมันจะถูกเพิ่มขึ้นนะในขนาดคือหมายว่ามันจะถูกเพิ่มขนาดขึ้น through the irrigation of desert land นะโดยการนำระบบประปาเข้าไปใช้ในอะไรเลิกในทะเลทรายนะต่อไปข้อสองลูก per person ต่อคนนะพื้นที่ต่อคนเนี่ย will drop จะตกลงไปถือไปที่ไหนไปที่ สามจุดห้า เอเคอร์จาก สิบสองจุดห้า เขาไม่ได้บอกอย่างนั้น คือที่ตกลงมา สามจุดห้า เอเคอร์เขาไม่ได้พูดอย่างนั้น เขาบอกว่ามีพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยได้ สามจุดห้า เอเคอร์จากพื้นที่เต็มๆที่คนสามารถที่จะเข้าไปอยู่ได้เนี่ย สิบสองจุดห้า เขาไม่ได้บอกว่าจะตกลงมา เขาบอกว่าจาก สิบสองจุดห้า เนี่ย มีที่เพาะปลูกได้เพียงแค่ สามจุดห้า เพราะนั้นข้อสองก็ไม่เอาตัดทิ้ง ต่อไปข้อสาม will be fully adequate adequate ตรงนี้แปลว่าพอเพียง จะเพียงพอหรือพอเพียง for สำหรับ the support การสนับหนุน การสนับสนุนอะไร ten billion world population การสนับสนุนหรือการรองรับนะ ก็คือจะพอเพียงนะในการรองรับประชากรหมื่นล้านคน ประชากรโลกหมื่นล้านคน เขาบอกป่ะ เขาบอกไหมเขาบอกไหมเขาไม่ได้บอกอย่างนั้น เขาบอกว่าถ้าหากว่าทำการเกษตรดีถ้าทำถ้าหากว่าเรามี better medical เอ่อ agricultural method เนี่ยหมื่นล้านคนก็ทำได้ แต่ในโจทย์เขาบอกว่าอะไรลูก สิ้นสุดศตวรรษนี้อ่ะก็จะมีพื้นที่ที่สามารถเพาะปลูกได้อย่างไร เขาไม่ได้บอกว่าพอสิ้นสุดศตวรรษปุ๊บ เราทำการเกษตรที่ดีไม่ใช่ เขาบอกแค่ว่ามันอาจจะตกลงมาก็ได้ ต่อไปข้อสามลูก เออข้อสี่ลูก per person นะ เพราะนั้นข้อสามเราตัดทิ้งลูก ข้อสี่ลูก per person will fall from three and a half acres to one and a half หมายความว่าไง คือพื้นที่ต่อคนเนี่ยจะตกลงมาจากจาก สามจุดห้า ไปเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า อ่ะตรงนี้เขาบอกว่าอะไรลูก มีพื้นที่เพาะปลูกได้เพียงแค่ สามจุดห้า จาก สิบสองจุดห้า และในปี สองพัน ก็จะลดลงไป อะไรลดลงไปลูก อะไรลดลงไปลูก พื้นที่สำหรับคนทั้งหมดไม่ได้พื้นที่เพาะปลูกอย่างเดียว พื้นที่ทั้งหมดสำหรับคนก็จะลดลงไปจาก สิบสอง ลงมาเหลือ หนึ่งจุดห้า นี่ไง ตรงนี้ไงลูก อ่ะเพราะนั้นข้อข้อสี่ตอบได้ไหมได้ไหมได้ไหมลูก arable arable land available ได้ไหมได้ตอบข้อสี่นี่แหละ ทีนี้เรามาดูข้อ ห้า ต่อ เขาบอกว่าอะไรลูก will continue to diminish and famine will be inevitable เขาบอกว่ามันจะลดลงไปเรื่อยๆ และและในที่สุด เห็นตรงนี้ว่าในที่สุด famine ภาวะข้าวยากหมากแพง ภาวะอดอยากอาหาร ก็จะ inevitable เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต่อไปข้อ สาม According to the passage, the world food problem can be solved จาก passage ข้างบนที่อ่านมาปัญหาเรื่องของอาหารทั่วโลกเนี่ย มันจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างไร เขาบอกว่าแก้ปัญหาได้อย่างไรจำได้ไหมนี่ไงเขาบอกว่าอะไร one ตรงนี้ไงลูก One scientist said that the world could support ten million people if better cultural methods were used everywhere. The supply of food can also be increased by the control of plant diseases and by irrigation. อ่าเพราะนั้นเราตอบได้เลยข้ออะไร ข้อหนึ่งได้ไหม By a fair and even distribution of available arable land throughout the world เอาที่ที่เพาะปลูกได้ไปแจกทั่วโลกจะบ้าเหรอ ข้อนี้ไม่ได้เลย ต่อไปข้อ สอง Only if เพียงแค่ new ways of overcoming plant diseases can be uh, discovered เขาพูดเฉพาะเอ่อ plant disease อย่างเดียวป่ะ ไม่ มันมี plant disease กับอะไร กับ irrigation of desert lands ถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ก็ไม่ได้ หนึ่ง ก็ไม่ได้ ข้อ สาม simply มันจะถูกแก้โดย simply เลย อย่างง่ายดายเลย by โดย cultivating desert land in an efficient way and efficient way หมายถึงอะไรล่ะ ใช่ไหม เขาบอกโดยการเพาะปลูกในทะเลทรายโดยวิธีที่มีประสิทธิภาพ เขาก็ไม่ได้บอกแค่ทะเลทรายอย่างเดียว เขาบอกว่าทั้งทะเลทรายและควบคุมโรคพืชด้วยถูกไหม เพราะนั้นข้อ สี่ ก็ไม่ได้ เอ่อข้อข้อ สาม ก็ไม่ได้ ต่อไปข้อ สี่ ลูก So long as the population does not exceed ten billion at the most หมายความว่าอะไรลูก มันก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ตราบเท่าที่ประชากรไม่เยอะเกินหมื่นล้านคน คือถ้าประชากรยังไม่ถึงหมื่นล้านคนปัญหานี้ไม่เกิดขึ้น ไม่จริง ใช่ไหม ข้อ ห้า if ถ้าหากมันจะสามารถถูกแก้ปัญหาได้ ถ้าหาก various effective measure measure แปลว่ามาตรการลูกมาตรการที่มีประสิทธิภาพมากมายหลากหลายรูปแบบมาตรการ ถูกนำมาใช้ are taken ถูกนำมาใช้ such as ยกตัวอย่างเช่น การ improve farming techniques เห็นไหมการปรับปรุงเทคนิคการทำการเกษตร เพราะนั้นตอบข้ออะไรเลยง่ายเวอร์ ข้อ ห้า เพราะฉันอ่านให้เธอฟังแล้วเรียบร้อยเห็นไหม reading หน้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวดูอันต่อไป